มือเขากัน น้ำมันทื่อได้ สบายดียามเช้าๆเนี่ยเขาก็ตื่นตอนนอนแล้วนะหาตื่นตอนนอนแล้วเขาก็สิต้มกินน้ำกาแฟสิก่อน แต่ละคนก็ทันได้ตื่นได้ มาอยู่มานอนเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง ตอนนี้ก็บนโดนบนโดนเป็นน้ำไหลไปได้เมื่อคืนนี้ได้ ควบกินข้าวเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนนี่นะมาเข้าแต่พุกกพาย นะมันนี้ครับมันสิมานบ่นะแต่ละคนก็เขานอนได้ ท่านตื่นได้ มามาดุกมาป้ากัน ปติกโมนิงได้คนนี้ได้ อืม อยู่นอนกันมาสอนกัน อ๋อมาติงโมนิง หาก็นอนนี่โลดนะกะนอนพลานหินนี่โลด ปีเขาก็ขาดเด้ บนน้ำไหลกะ แต่น้ำกะ ไหลบ่แห้งเมื่อคืนนี้น้ำลายนะเมื่อคืนนี้ได้ เป็นปลากระเม็ดละคืนนี้ โอ้ย หาทางไพ่ก่อนมันนี่ ทางไพ่ต้มนักพี่ก่อน แต่ละคนก็บ่ติงโมนิงมื้อนี้ เฮ้ยมันต้มน้ำกาแฟเฮาก็บ่มีเฮาก็ต้มเสิก ต้มน้ำมันอย่างนี้นะ หม้อก็หาบ่เห็นต้องใช้น้ำไหลไปจัก โอ้บ่ติงบ่นิ่งบ่ ยังบ่ตื่นจักคนใดทีมงานเอาใด มันนี่ก็พุดนะนะ มันก็เพเอากะ เอากินเฮาก็ไปได้ทีมงานนั้นยังบ่ตื่นอยู่ บ่ตื่นว่าไปป้าได้ ลัดเสาได้ หากินกาแฟเฮาไปได้
อ่า
บ่ตื่นได้ ไปเฮาไล่เงี้ยงังงังได้ไปนี่ได้
มันไปอ่ะ พัดเนี่ยก็นอนเยอะนอนนอนมันนอนตื่นอ๋อ
บ่ไปไปผู้เดียวแล้วมื้อนี้กินกาแฟอย่าง
อืม อืม มันมันน้ำมัน น้ำมันยังน้ำข้าวปุ้นดึงเอาน้ำไหลนี่
มีเห็นโมน่ะไม่หาแล
เออ ไม่หา
ใช้น้ำไหลไปเลย
คุนะ
ผู้นี่บ่ ยาน้ำไหลไปเลย ไปไม่หาแล้ว
น้ำข้าวปุ้นน้ำ น้ำไหลสุดยอด
ตกแห้งเนาะเมื่อคืนนี้ ลายน้ำถึนถึนถึนเลย ฮะบัดนี้เฮาก็ไปนะ ทีมงานก็บ่ตื่นได้เป็นบ่ติงมันนิ่งเพิ่ง บัดนี้เฮาก็สิไป ไปผู้เดียวได้นี่ ทางบ่พัดบ่สอนมันก็บ่ทันตื่นเป็นน่ะเฮาไปก่อน ต้องพากันคึมๆคือเก่าได้มื้อนี้ยามตอนยามเช้ากะ เอาไปยังนำทางนี่ ไปซื้อบอล เขาไปมาทำนอนนี่ว่ามาทำกระบอกวาดมา เขาก็ยังนำทางนี่ไป มีเสียงเขาได้จะกินไปได้ อืม นอนเธอติว เสียงรถเพิ่มเมื่อกี้นะ
ไปยิ่งหายิ่ง
อืมเพิ่มทำ
เออบ่าว
เป็นจะพันมาทำนี่จ้ะ
ทำไปหายิ่ง
อืม ว่ากันไปเลย
ไปแล้ววัด
มาทำกันวันนี้ครับก็ สิย่างพาดงห้าดงนี่ไป ทางนี้พาดงนี่แหละไป สอนเพื่อกันไปเฮาบ่ได้แล้วไปชนพัด แต่เฮาพาไปนั้นนานมาเนี่ยเขาบ่ไปมาเฮา เฮาไปนี่ก็เธอก็ คือคำมันยังพาเขามานะเธอก็ คาสิบสองโมง แล้วเขาบ่อยากไปเลย เขาไม่ไปเลย เขาไปมาเฮาบ่ได้ ใส่ขึ้นเม่นบ่จัก น้ำปลาจะพันได้นะมาเฮานะ เฮาต้องฟังเสียงมันเฮานี่ สงสัยเนื้อใหญ่แล้วเบิกมันตะกึนนะนะ โอ้มาลังเกิดหาพูนได้ เข้าไปฟุ้ง แต่มาเฮาไปฟุกมิด แต่บนเฮาเฮานี่ป้ายสะพันหกได้ อืมบนเฮามีโดดหกนะหาทางไปมันจะมีนะ ฮะกระโตเฮากระเปะมาเลย น้ำฝนตกเมื่อคืนนี้เด้มันทันแห้งเด้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ถูกใส่หมูเลย กลับไปพุ่นได้ กลับไปทางดูนะ มาได้ไปไป มาคือคือ พวกเล็กเกมนี้โดนทำไมเด้อ ถ้าโดนเด้อ มาได้เชียงไปแล้วมามาอะไรได้ โอ้ย ถูกใส่ยัยเล่นไล่หมูมาเขานะ ผมเล่นตัวชูมาเท่านึงเลย ตัวชูไปพันนั่นเอง มิด ไปไหนเด้ โอ้ย ผมไปพันเล่นมาท่านมาเขานะ มันน้ำหกเด้ โอ้ยมาทันมาเนาะ
ชมเธอแล้วคอย
จะเม็นจะหมู
มองนั่นแหละ มองก็มายางกวิทมาเช่นนั่นกวิทมาเอานี่ก็ยังวิทอยู่
อืม
เสียงมันคือกักคือกักคือกักมันเลย
แต่เก้ามีเคยป้าง่ายมันหลายเมนนะ
เออ มาปะอยู่นี่แบบนี้นะมิดอยู่นี่เลย มาจะไปทั้งนั้นมานะ
โอ้ย มาแล้วมันนี่ น้ำหินถึกมือมือเฮา ตัวใหญ่เติบ บ้าบ้า โอ้ย มามาพอดีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮาแรงไป เฮากลัดมาเดี๋ยวพู พบหมูไหม้หมูไหม้กับเพลงมือบอนได้หมูไหม้ได้ เพื่อนว่ามาเฮาช่วงนี้เฮาก็มานำมามา เรื่องมาอะไรมาพี่ ไป โอ้ยน้ำมันกระทึกมือเฮาได้ โอ้น้ำมันแหลมเด้ ไม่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  เอากูน้ำกูมืดก่อนเอาไป โอ้ย มืดเลย มาเขาก็ตัวนั้นก็เจ็บตาน้ำเมนถือมาแม่ตัวเห่าไอ้นะ นี่ตัวแดงกะ ตัวก้อนพู เย็นหุงไปเลย แต่บอลทำได้ก็ กักดานเป็นเป็ดนี่นะ มาเล่นออกดานพี่เมนนะ มันนี่ครับก็ ที่มัดโคนเอาหน้าเมนกะ มาปลุกกัน บ่ชอนบ่ชอนก็บ่ตื่นบ่พัดก็บ่ตื่น เพิ่นมานอนนั่น เพิ่นมามา นำเฮาเฮามาผู้เดียวเฮาก็ถือว่ามานนะ มาใหม่ก็มา เห็นแล้วก็ ว่ามาไล่ไปทางนั้นแล้วก็เมื่อเลยเพิ่น มามาเฮาอีกโอ้ย บ่ขาดใดนำแหละ พอเพชรไปมันเฮามันเมยเด้ไปสอนเฮาพาไปมันมื้อเว้นเด้ พุ่น ถึงสิบสองโมงเฮาพาเมยสิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็บ่าย เฮาก็ไม่มาคอดเนาะ คอนถวนนักสุดไอ้เหม็นถวนใหญ่กว่านี้ก้อนนี่เขาได้สุดนี่นะ โอ้หลายๆเล็กแกงดานนะ เฮาเอามีด ไล่แกว้งเชื่อในใดๆนะ แกว้งเชื่อกระทือน้อยเดียวนึงพี่ไปก็มาครบเลย บางเขาเคยนอนเขาเคยเคยนอนนี่ เขาโดนน้อยได้เขาได้นะเม็นนี่นะ บอลว่าเขานอน บอลหัวหน้าดอนเคยนอนนี่นะเขาเกต เขา มาเกตเคยนอนหัวหน้าดอนเคยนอนนี่นะ นี่เขาย่างนำทาง จะทำหัวติว แต่เขาอยู่กับดานหัวติวน้อย ฝนก็ตกมาละ ทุกลูกทุกดานแท้ฝนนี่ สองคนห้ามเอา อันนี้มันมีครูเด้ เคยฮอดบอลเขาละยังบ่ไกลดอก ฮ่า เฮาคนกับโฮเทลเทศได้ โอ้ย เฮาก็เมื่อยเติบได้ แต่โหน้อยมาเซลตีนี่ก็ไกลเติบได้ยางมานี่ก็ เฮ้ยฝนตกแห้งๆเฮาเลย ส่งเซอร์ก็เป๊ะมาเลย โอ้ย เมื่อคืนก็ตกแห้งเมื่อคืนนี่กัน มามาอยู่มานอนกัน น้ำไหลไปเมื่อคืนนี่ก็ นี่ก็ตกอีกฝนกัน มาลงมาป่านี่ ฝนตกตลอด เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกลับไปแล้ว อืม หาทางลัดลงเชือบอลนี่ ฮอดบอลอะไร เขาก็เป๊ะไปเลย ลงออกบอลบอลทางอยู่นะ คนก็จะไม่ยังว่าสงสัยนอนรับและเขานะ แต่ละคนนะ หืม เหมือนจะคนไหน ทันมาสงสัยพาเฮ็ดแล้วทีนี้ เออแต่ทันมากับพาเฮ็ดนี่ อ่ะหาก็มาฮอด มาอยู่มานอนเฮากับเป๊ะไหมล่ะ แต่เขาก็ทันมากเขาพาเฮ็ด มาสอนก็ยังไม่เห็นมาสอนก็สงสัยพาเฮ็ดของเขา เขาพัด เมื่อก่อนนะมือได้เมื่อก่อนนะ น้ำก็ยาวเนี่ยจุดนี้ได้ ว่า หมูแห้งซ้ำคืนนี่ เมื่อคืนนี่แห้งเมื่อคืนนี้ น้ำทวด เต็มเม็ดโดดนี่นะ มาอยู่มานอนเท่านี้ อืมเป็นหาเชาะหากินได้มาไหน แล้วกิน คนกินคนมากิน โอ้เขาก็นานมา สงสัยเขาได้เฮ็ดลายไปแล้วเขายังมานะ เขาก็อาบน้ำได้มาแล้วก็จงเซอร์เขาก็เป๊ะเด้ เขาต้องอาบน้ำ มันนี่เขาก็รอท่าทอเขามานะยังโคเมนนะ เมนที่เขาได้นะ ถือมื้อนี้ก็ประมาณพอแล้วนะเขาไปนะ ไปผู้เดียวเขามื้อนี้นะ ไปสอนมากก็โอ้ยหายบ่ไปมันเฮาแหละเป็นหมานี่ โย่เฮาปลุกแล้วบ่ลุกเด้บ่ไป เฮาก็ไปเลย เฮามาทางไพ่ทีนะ โทรศัพท์มากะ น้ำเฮาเมื่อคืนนี้ฝนตกนะปลายเริ่มส่งเฮาเชิงส่งหัน มันนี่เฮาก็เสียข้าวสารมันสิได้บ่ เดี๋ยวเฮาว่าเฮาส่งเฮาปะนี่เมื่อคืนนี้แล้วเฮาปะอยู่ฝนตกแห้งเด้ น้ำเฮาเม็ดโทรศัพท์เฮานะ ถึงใช้ยันสีแล้วจัก คือบ่ขึ้นเลย อ๋อตัวชายตายเลยเลยโทรศัพท์นี่ เปิดบ่ขึ้น ตายแล้ว คนน้ำเฮาคักแน่เลย ใช้บ่ได้เลยบาดนี้ แล้ว ประชานข้าวใน ตายเลย เปิดบ่ขึ้นเลย โอ้ย โทรศัพท์ก็ตายแล้วมันนี่ ลืมข้างแน่นี่เมื่อคืนนี้ แต่ก็เคยซื้อถุงยางเนี่ยเมื่อคืนนี้เราไม่ได้ซื้อนะเอามานะ ตายแล้วใช้บ่ได้เลยบาทนี้ ได้ป่ะคุณชอนเจ้านะ
มันได้หางแดงน้อยตัวนึง
หางแดงอืม
นี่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 
เป็นมานหางแดงได้
เออ
ก็ห่อ เป็นได้นะ
เหาะตัวนึง
อืมยังบ่พัด
เพาะก็เหาะชี้โตได้ตัวเดียว ยิ่งสามบาทโทษ
<laughs> โอ้เนี่ยน่าชวนมาปลายน้ำปลายน้ำก็ม้วนเลยมาหลายเมื่อเช้าเนี่ย
โยคิดว่าคนมีตกยังเดียวไปว่ายันอันนะ
อืม
ยันมันมีพอแล่นอาศัยได้ก็เหาะผู้นึงมีได้กันแน่ โอ้จากได้นี่โอ้ไปหามันแล
<laughs>
ไล่ไงไอ้พวก ไปน้ำเขาก่อน
ได้บ่ไปหาเฮ็ดนะ ได้บ่
ได้ได้ได้
ได้ลายบ่
ได้หลายล่ะ
อืม เจ้าก็หาคดีบ่เฮ็ดกะ
อืมแต่บอกหลายยังน่ะ
อ่า โอ้
กระตายเนี่ย
ในกระตาเต็มบ่กระตากะ
เต็ม
ฮะ
มีได้กดครับ ต้องไปเอาเพิ่มเบิ่ง
เอาเบิ่งด้วย
ฮะ
โอ้เห็นลายเติบได้
เพิ่งก็ยัง
<laughs> กังกะยัง
เพิ่นนี้แหละหาครับ
<laughs> อ่าผู้นี้ได้ชะ
ไอ้ยไม่หา
ผู้นี้หาบ่ เออไม่หา อ่านข้าพเจ้า
เอ้ย เออโหครับ
กินเพื่อนนะ
ขนม
โอ้รมมาเชอ
ขนมเขาเยอะ
อืม อืมบอนอยู่ฮะก็คือบอนน้ำโดยสบาย
โอ้น้ำตนถึนๆละ รถค่อยเกิบความ <laughs> อะไรตาตาลงมาโหมน้ำปกเลิกพี่พี่
น้ำ น้ำลายบ่
เออ เส้นกลางขาบุ่มเลยก็ป้าเนี่ย
เออ ยานั้นน้ำไม่ลายน้ำลายเนาะ
ทิปลอกแล้ว
เออรถลม
อืม ไม่ใช่ไม่นึงเขาว่าไม่จาม
โอ้เป็นไม่จักนั่นนี่น้อยนี่เขาเอิ้นไม่จ้ามได้นี่น้ำเม็นไม่ได้
หัวหนึ่ง
บ่
หัวนึงเห็นว่าไอ้นึงอ่ะนะ
บ่ ไม่จ้ามแล้วบ่
ไม่
เออ
ไม่
จำนะ
อ่าผู้นี้ได้จ้า
คนนี้เดี๋ยวว่าไม่จาม
ผู้นี้ก็ไม่จ้าม
ไม่จามมาเชื่อลูก
เอ็มอ้าแม่น้ำ
อันนี้แหละเอาให้ชมมันแอม
เป็นกำลัง เผาเมนนะ
เอาเอามาให้ชมเมื่อกี้นี้ในกินแซ่บๆอันนี้ละตัวอันนี้ละ
เขาไปตั้งเมนหนึ่งน้อยเขา
นี่ตัวเมนจักตัวเมน
เห็นมิน จบจบจบเชื่อไหมไปปิ้ง